หมูแดงหั่นหนาเอาก็จะได้อร่อยไง <laughs> หมูบางๆมันไม่อร่อยหรอกลูก ไม่ต้องเอากำไรมากหรอกกำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไร อยู่ได้ก็โอเค พออยู่กันได้ เราไม่ค้ากำไรเกินควร <laughs> จริงๆนะ หมูแดงหั่นหนานิดนึงมันเคี้ยวได้เนื้อกว่านะ บางเป็น กระดาษนี่มันไม่ได้เนื้อน่ะ เหมือนหั่นเครื่องอ่ะไอ้ที่เขาสไลด์เครื่องอะเนาะมันบางจัดอะเพราะว่ามันไม่อร่อยหั่นหนาๆอร่อยดีเคี้ยวแล้วจะเจอหมู ไม่ได้เจอวิญญาณหมู <laughs> ขายมา 40 กว่าปีจ้ะพ.ศ. 2425 นู่นน่ะป้าย้ายมาจากบ้านโป่งลาดลีอ่ะขายที่บ้านโป่งแล้วก็พี่สาวแฟนเขาอยู่กรุงเทพเขาชวนให้มาทำที่นี่เขาบอกคนเยอะดีมาตรงนี้เลย มันเป็นสูตรของบ้านโป่งจริงๆมันเป็นสูตรของ แม่สามีนะแล้วป้าก็พลิกแพลง บางอย่างเหมือนเราเติมไอ้นี่เอาไอ้นั่นออกเอาไอ้นี่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยให้คนสมัยใหม่ทานได้ เพราะว่าถ้าสูตรโบราณจริงๆอ่ะของคนจีนอ่ะคนสมัยใหม่จะไม่ชอบกินเครื่องเทศแรงก็จะมีเปลี่ยนแต่ไอ้ที่คงที่ก็คือใส่งาเนี่ยก็ใส่ของเขาอยู่อย่างนั้นแล้วมันเหมือนเจอกันครึ่งทางอะสมัยใหม่กับสมัยเก่าหลายอย่างอะก็แบบดัดแปลงเอาจ้ะ สูตรของแม่สามีของอาม่าจ้ะอาม่านี่เป็นแม่ของสามีเพราะว่าป้าเป็นสะใภ้ก็ต้องเรียกอาม่าอาม่าอากงข้ามมาอากงคือสามีอาม่านะมาจากเมืองจีนข้ามมาด้วยกันเขามีฝีมือทางทำอาหารเขาเคยทำภัตตาคารอากงอาม่าเนี่ยเขาเคยทำภัตตาคารเขาก็จะมีสูตรอาหารหลายอย่างแต่ว่าเราเลือกข้าวหมูแดงเพราะว่าป้านวลชอบกิน <laughs> ป้านวลก็มาจากคนทำอาหารเหมือนกันแม่ก็เป็นคนทำอาหารขายนะป้านวลเป็นคนที่ชอบกินข้าวหมูแดงทำไมชอบเหรอไม่รู้เหมือนกันเนาะป้านวลกินตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนู่นนะพี่สาวเอาข้าวไปส่งกลางวันอ่ะเขาถามเอาอะไรกลางวันเอาอะไรก็ข้าวหมูแดง <laughs> ไม่ได้เรียนหรอกลูกเพราะว่าเรารู้สูตรอยู่ว่าใส่อะไรบ้างพอเรามาขายเนี่ยหมูเหมอเนี่ยสามีป้าน่ะ เขาทำอยู่เขาอยู่กับพ่อกับแม่มาเขาเห็นอยู่แล้วว่าย่างยังไงทำยังไงสามีป้าเขาย่างหมูเป็นอยู่แล้วไงป้ายังทำสูตรโบราณหมูกรอบป้ายังแทงหนังต้มแล้วแทงหนัง หมูแดงไม่ใส่สีน้ำซอสไม่ใส่สี มันถึงเครื่องไงลูกมันถึงเครื่องเพราะว่าเราคลุกข้ามคืนนะ ค้างคืนไว้มันก็ซึมอะ พวกซีอิ๊วพวกเครื่องน่ะเราไม่ได้ใส่สีมันเป็นสีซีอิ๊วดำอะค่ะคลุกซีอิ๊วดำมันก็หอมด้วยนะหมูแดงเราจะคลุกไว้คืนหนึ่งเราคลุกซีอิ๊วดำผงพะโล้กระเทียมพริกไทยน้ำตาลปี๊บมันจะทำให้มีเงาใช้น้ำตาลปี๊บคลุกอย่างเดียวนะไม่ได้ใช้แบะแซไม่ได้ใช้อะไรนะมันก็จะเงาของมันเองบางวันมันเงามากบางวันอย่างเงาน้อยแล้วแต่น้ำตาลเราใช้น้ำตาลปี๊บแท้น้ำตาลปี๊บอย่างดี เนี่ยจ้ะแบบนี้ละเราหอมนะรับรองว่าหอมแล้วก็นุ่มเราเลือกตรงเนื้อก้อนเหมือนเขาเรียกเนื้อจะเข้น่ะมันจะเป็นเนื้อนุ่มไม่ได้ใส่อย่างอื่นมันจะเป็นสีนั้นจริงแล้วก็หมูย่างจริงนะสีมันจะเป็นลักษณะนี้ไอ้ขาวจั๊วเนี่ยมันหมูต้มอะ <laughs> เพราะน้ำมันผ่านหมูเข้าไปมันถึงขาวของป้าเนี่ย มันก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็ผงพะโล้ของเราที่เราใช้เนี่ยมันเป็นสูตรจากบ้านโป่งนะเราไม่ซื้อของแถวทั่วไป เพราะว่าของเราผสมยาจีน เราซื้อมาจากบ้านญาติขายตั้งแต่อยู่บ้านโป่งเราก็ใช้อันนี้แม่ใช้อยู่เราก็ใช้อันนี้จนตอนนี้กลายเป็นลูกหลานเหลนโหลนทำแล้วอ่ะ <laughs> ก็ทำกันมาตั้ง40 กว่าปีก็ใช้ยี่ห้อนี้ร้านนี้ทำให้เครื่องยาจีนผสมเครื่องยาจีนแพงนิดนึงแต่ว่ามีประโยชน์เราต้องเอามาจากบ้านโป่ง หวานนิดหน่อยค่ะ หวานนิดหน่อยมีหวานมีเค็มนิดหน่อยหวานน้อยไม่หวานเยอะเพราะว่ามันเอามาราดน้ำอะเนาะกินแล้วมันก็จะเลี่ยนหวานมากไปมันจะเลี่ยนนะหมูแดง น้ำราดหมูแดงออกหวานเค็มมันจะหวานนำหอมเครื่องเทศน้ำราดหมูแดงใส่ซีอิ๊วดำใส่ซีอิ๊วดำเพื่อให้มีสีถ้าเราไม่ใส่เลยมันจะน้ำขาวๆจั๊วๆจะมองไม่น่ากินจะใส่ซีอิ๊วดำค่ะแล้วก็จะเห็นชัดคืองามีงามีกระเทียมเนี่ยมันจะเป็นเครื่องผสมจะพอมองเห็นอยู่แล้วก็ น้ำพริกเผาเราก็ใช้พริกของบ้านโป่งเหมือนกันน้ำพริกเผาร้านเนี้ยร้านของเราเนี่ยสูตรพิเศษสูตรเด็ดเลยคือน้ำพริกเผาถามลูกค้าได้เลยว่าทานแล้วรับรอง วางช้อนไม่ลงเลยแหละอร่อยมาก
พริกเผาทีเด็ดครับ
ลูกค้ากินประจำจะรู้นะเฮียเนาะ
ใช่มันมีพริกเผาที่เด็ด
ที่ไหนก็ไม่มีเนาะมีแต่ที่นี่
ใช่ใช่ ผมเคยกินที่นครปฐมมันก็มีแต่มันเป็นพริกตาแดงมั้ง
ไม่เหมือนเรา
ไม่เหมือน
งั้นสูตรของเรากับสูตรของเขาไม่เหมือนกัน
นี่ ครับ
น้ำพริกเผาเนี่ยมันหอมแล้วมันช่วยแก้เลี่ยนบางคนนะไม่ชอบน้ำหมูแดงเพราะว่า มันเหนียวเหนียวอะไรอย่างนี้นะพอใส่พริกเผาไปนะมันกลมกล่อมมากเลยไม่เลี่ยนและอร่อยแต่ว่าต้องคนทานเผ็ดได้นะคะเผ็ดมากค่ะเผ็ดมากมันเป็นพริกของ มันโป่งอ่ะกรุงเทพเขาเรียกพริกกะเหรี่ยงกันมั้งเหยาะน้อยๆก่อนค่ะใส่นิดนึงก่อนแต่รับรองค่ะถ้าใส่น้ำพริกเผาแล้ว ลืมไม่ลงเลยลืมร้านนวลไม่ลงเลยอร่อยมากค่ะเราคุยขี้โม้ได้เลยว่าของเราอร่อย <laughs> พริกเผามันออกเค็มหวาน ไก่เหรอคะไก่เราใช้อบแล้วน้ำหน้าไก่เราเป็นเต้าเจี้ยวรับรองว่าที่อื่นไม่มีน้ำหน้าไก่ไม่มีที่อื่นมีร้านนวลร้านเดียวที่เป็นสูตร น้ำเต้าเจี้ยวแบบนี้เค็มนำ เพราะว่าน้ำหมูแดงมันจะหวานนำใช่ไหมคะ มันจะสลับกันน้ำราดหมูแดงมันจะหวานนำ ถ้าน้ำหน้าไก่มันจะเค็มนำเค็มนำแล้วตามด้วยหวานเพราะมันมีเต้าเจี้ยวไงคะมันจะหอมเต้าเจี้ยวมันจะมีรสเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวเราใช้เต้าเจี้ยวขวดมีกลิ่นเต้าเจี้ยวมันจะกลิ่นเต้าเจี้ยวหน่อยๆมีกลิ่นพริกไทยกลิ่นเครื่องเทศพะโล้ ของป้ายังเป็นแบบโบราณคือแทงหนังแทงหนังก็ต้องเอาส้อมที่เราทานข้าวส้อมเหล็กเอามามัดรวมกัน3อันแล้วก็แทงหนังแทงให้ปรุเลยลูกชายคนเล็กเป็นคนทำเพราะว่าป้าไม่ไหวแล้วป้า70แล้วอะ <laughs> เราลงหนังแบบแทงจนปรุแต่เราไม่ใช้สารช่วยหรอกคือมันไม่ปลอดภัยอะเนาะใช้อะไรให้มันกรอบมากๆมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงถ้าทานไปเนาะแล้วเนื้อมากของป้าน่ะเนื้อ3ชั้นเนี่ยถ้ามีมันป้าก็ตัดทิ้งหมดแหละไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าหรอกเราซื้อหมูแพงนิดนึงเพราะเขาจะคัดให้เรา ไม่ใส่จะไม่ใส่สีป้าไม่ใส่จะป้าใส่ซีอิ๊วคลุกซีอิ๊วสีมันคือใส่ให้สวยเฉยๆเนอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรทานไปเราก็ไม่รู้มันมีตกค้างเปล่านะไอ้สีผสมอาหารเนี่ยนะถึงจะอย.รับรองก็เถอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละหมูกรอบในเวลาเราย่างออกมามันก็จะเหลืองแบบนี้แหละเพราะมันไม่ได้ทาอะไรไงไม่ได้ทาอะไรจริงๆเราต้มก่อนต้มแล้วก็แทงหนังแทงหนังแล้วเราจะแฝนทิ้งไว้เช้ามืดเราก็จะย่าง เราย่างจ้ะเราย่างคือหมายความว่าเราย่างพับแล้วเรามีน้ำมันร้อนๆเราก็ลงไปฟุบทีนึงแล้วก็เอาขึ้นแล้วมาย่างนั่นคือวิธีการทำแต่เราใช้น้ำมันหมูนะไม่ใช่น้ำมันพืชทอดมันจะไม่มีอันตรายแล้วน้ำมันหมูเราก็จะเปลี่ยนบ่อยมากแล้วเราไม่ได้ทอดนานหมายความว่าเราลงย่างครั้งหนึ่งก่อนนะคะย่างครั้งหนึ่งพอเริ่มฟู เราจะลงกระทะ มันก็จะแตกปุ๊บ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 เราก็จะเอาขึ้นมาแล้วมาย่าง ทีนี้ไม่จะฟูกรอบ แค่นั้นแหละเราไม่ได้เอาเนื้อลงไง เอาหนังลงปุ๊บเดียว คือต้องคนทำเป็นด้วยแหละ ลงไปไม่ดีก็ไหม้หมดแหละ <laughs> มันก็จะมีออกเค็มนิดๆนะเพราะเวลาเราต้มหมูเราใส่เกลือเวลาเราต้มหมู3ชั้นเนี่ยเราใส่เกลือแล้วก็ใส่ตะไคร้ ดับคาวไง ไข่ต้มเป็นต้มพะโล้อ่ะแล้วป้าก็ทำเป็นยางมะตูมแต่บางวันก็ต้มพะโล้นานไปหน่อยมันก็ค่อนข้างสุกแต่ส่วนมากจะเป็นยางมะตูมแล้วต้มกับน้ำซอสก่อนเลยน้ำซอสเนี่ยป้าปรุงรสเสร็จป้าก็ต้มไข่มันถึงได้หอมไม่ได้ต้มน้ำเปล่าต้มพะโล้ใส่ซีอิ๊วดำมันก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่สีแดงอย่างทั่วไป น้ำซุปเหรอคะน้ำซุปเรายังต้มแบบโบราณนะยังใส่เกลือเคี่ยวกระดูกหมูแล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลกรวดรสชาติน้ำซุปมันก็อร่อยนะไม่ถึงกับเค็มไม่ถึงกับจืดอ่ะก็จะได้รสชาติอะค่ะพอเราต้มมาเสร็จเราก็จะใส่พริกไทยกระเทียมเจียวแล้วก็ตั้งฉ่ายเรายังทำแบบโบราณเราใส่ตั้งฉ่ายแล้วก็ต้นหอมหั่นต้นหอมซอยรับรองทานรู้เลยว่าเราไม่ได้ใส่ชูรสไม่ได้อัดชูรสค่ะ มันกลิ่นหอมละมุนละมุนหน่อยมันไม่ใช่กลิ่นพริกไทยหรอกลูกมันเป็นกลิ่นเครื่องเทศยาจีนมันเป็นยาจีนค่ะมันเป็นผงพะโล้แต่เขาผสมยาจีนมันเราถึงบอกว่าเราต้องเอาของที่บ้านโป่งมาเราซื้อแพงนิดนึงแต่เป็นของดี ก็รับรองว่าที่อื่นก็ไม่เหมือนของเราพูดง่ายๆคือสูตรใครสูตรมันนะแพงเราก็ยังใส่ยังใช้ของเดิมคือทำให้มีคุณภาพอะลูกค้ากินแล้วติดใจก็จะบอกต่อกันป้านวลนี่ลูกค้าบอกต่อกันเยอะมากบางทีมาจากไกลๆเรายังบอกอ้าวทำไมหนูรู้จักเขาบอกเพื่อนบอกให้มาลองกินเขาบอกถ้าชอบขาหมูแดงต้องกินที่นี่ <laughs> ก็กระดาษสารพัดประโยชน์อะลูกป้าใช้เปลืองมากคือเราใช้เช็ดเขียงเช็ดมีดเช็ดมือล้างมือผ้าเนี่ยถึงผ้าเราจะสะอาดเราใช้ผ้าซักสะอาดแต่ว่าจริงๆพอเราเช็ดลงไปเนี่ยมันก็หมักหมมเช็ดไปสักสองรอบเนี่ยมันติดแล้วป้าก็กลัวมันจะไม่สะอาดนะแต่ถ้าเราใช้กระดาษสารพัดประโยชน์เนี่ยเปลืองนิดนึงแต่สะอาดมากพอเราฉีกมาเราเช็ดเสร็จเราทิ้งเลยเราล้างมือมาฉีกมาเช็ดมือเราทิ้งเลยเห็นไหมหนูมายืนอยู่เห็นป้าล้างมือไหมล้างบ่อยมากทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งเราล้างมือทำต่อเนื่องต่อเนื่องเราก็จะหยุดไปล้างมือสิ่งสำคัญนี่คือมือเราเลยจะบอกว่าทำไมป้าไม่ใส่ถุงมือใส่ถุงมือป้าว่ามันไม่สะอาดเพราะไม่ได้ล้างมันก็หมักหมมแต่ป้าล้างมืออยู่ตลอดเวลาโหล้างเห็นไหมล่ะต้องไปดูเอง <laughs> ต้องมายืนดูว่าล้างมือขนาดไหนจนลูกค้าหัวเราะ <laughs> บางทีลูกค้าหัวเราะบอกป้านวลไม่ต้องล้างแล้ว <laughs> บางอย่างก็ควรจะเสียเงินควรจะใช้เพื่อลูกค้าด้วยนะเพราะว่าเราทำการค้าเนี่ยถ้าเราทำได้มีคุณภาพ นะเราทำด้วยใจพูดง่ายๆป้านวลขายของนี่ป้านวลขายด้วยใจนะ ป้านวล ทำให้สะอาดป้านวลห่วงสุขภาพลูกค้ากินแล้วปลอดภัยเพื่อสุขภาพเราก็กินของเหมือนกันทำแล้วคนกินไม่เป็นอันตรายเป็นบุญแต่ถ้าเรารู้อยู่เต็มอกว่าทานเข้าไปแล้วเป็นอันตรายถึงมันจะอร่อยเนี่ย มันเป็นบาปนะไม่รู้ป้าโบราณมั้ง <laughs> 7 โมงค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาตี 5:30แล้วก็มา6 โมงตอนนี้7 โมงแล้วค่ะเพราะว่าตื่นตี 2ตี 3ไม่ไหวแล้วสมัยก่อนออกเช้ามากตื่นตี 2เดี๋ยวนี้ตื่นไม่ไหว70แล้วก็เลยออก7 โมง <laughs> หยุดวันจันทร์จ้ะแต่ถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั่วไปหรือตรงวันสงกรานต์ตรงวันปีใหม่อะไรพวกนี้ตรุษจีนนี้ไม่หยุดค่ะ เบอร์โทร 090 596 1499จ้ะ